สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็วันนี้ มาโชว์หน้าสดนะคะ นี่ค่ะ ค่ะก็ ใช้ตัวนี้นะคะจะเป็น168นะคะบิงเซรั่มนะคะ จะมองเห็นนะคะว่า หน้าเนี่ยจะเห็นเส้นเลือดนะคะแล้วก็เนียนมากเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ เนียนจริงๆนะคะ ค่ะสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะทาไม่ยากนะคะ มันจะเป็นเซรั่มนะคะ ซึ่งจะมีส่วนผสมหลายอย่างเลยนะคะ ที่จะอยู่ในนี้ อย่ารอช้านะคะ ถ้าอยากจะหน้าขาวใส แบบนี้ อย่ารอช้าค่ะ สั่งกันมาได้เลยนะคะ
อ่ะพูดเลยค่ะ
ก็พอใช้แล้วก็รู้สึกว่าหน้าสดใสขึ้น แล้วก็หน้าสว่างขึ้น แล้วก็นุ่มขึ้น แล้วก็รู้สึกว่าหน้ามันเบา นะคะ
ค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่า ตัวเองแบบ มันดูแบบเบาๆ ดูสบายๆ ดูมีแบบมีออร่ามากขึ้นนะคะ
ใช้ครั้งแรกเลยใช่ไหมคะ
ใช้ครั้งแรกเลยค่ะ
สบู่อะไรคะ
สบู่ไอ้
บูฟิน
บูฟินค่ะ
กับ
กับไอ
เซรั่ม168
ใช่ค่ะ
เขาเรียกพิษงู
พิษงูเซรั่มพิษงู
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ใช้ครั้งแรก
ที่ไหนคะเนี่ย
ดีมากเลย จากสมุทรสาครนะคะ
ค่ะ แล้วมาที่ไหนคะตอนนี้
มาที่เดอะวินเนอร์ค่ะ
ค่ะ บริษัทวินเนอร์ไวเวิร์น
ใช่ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
รู้สึกเป็นไงบ้าง
หน้าตึงๆนะคะพี่
ก่อนใช้กับหลังใช้เนี่ยมันรู้สึกแตกต่างเยอะไหม
หลังใช้ก่อนใช้กับหลังใช้ หลังใช้รู้สึกดีกว่า
จะพาเพื่อนมาลองไหม
ก็น่าจะพามา
แล้ว